อ่ะก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวเกม Identity V กันด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่ผมเช่นเคย Moe Day นะครับผมโอเค วันนี้เรามาอยู่ในช่วงของวิสสองอีกครั้งนั่นเองนะครับก็ เอ่อซีรีส์ของวิสของนี่จะมีอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะครับ ก็จะเชิญคนไม่ซ้ำกันมาเล่นนะ โอเค วันนี้เราอยู่กันสี่คนเช่นเคยนะก็รวมผมด้วยนะเอ่อก็เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่านะครับอ่ะในคนแรกเป็นใครฮะแนะนำตัวหน่อยครับผม
Good morning. My name is Tawan.
Tawan นั่นเองนะครับ เป็นคนไทยครับผมนะ ก็จะมาจับเป็น survivor ฝั่งผมนั่นเองนะส่วนผมจะรับบทเป็นผู้ล่านั่นเอง โอเคยะนาเอ่ออะไรแล้วนะ เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรแล้วนะ
Introduce yourself. Introduce yourself, you huh?
You are nickname ยะนา What you are nickname เออนางนางนางต้องใช้ไมค์ eunha นี่หว่าเออชื่ออินโดของนางหรือว่าเป็นชื่อ nickname หรือว่าชื่อเล่นก็คือนางชื่อฟาร่านะครับผม อีกคนอีกคนหนึ่งเป็น eunha หรือว่าชื่อ ชื่อในอินโดที่เป็นชื่อเล่นของจริงก็ชื่ออาจินะครับผม โอเคเขาคนนี้อาจจะไม่ค่อยได้พูดไม่อะไรอะไรเพราะว่าเขาฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องไง <laughs> เราสามารถนินทาได้ไม่ต้องกลัว <laughs> หยอกหยอกเอ๋นินทาออกคลิปก็เกิน <laughs> อึดแฮ โอเค โอเค เดี๋ยวไก่กากติกาก่อนหน้า เดี๋ยวผมจะเอามาแปะให้แล้วกันนะครับ เกมแรกเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนนะแกนนะครับผมเนี่ย เองอย่าเอาโคโรนาไวรัสมาติดใน Discord ได้ปะ
Say
โอเค แบน เอ่อ แบน potion เอ่อ potion เอ่อ อะไรนะ potion speed ใช่ปะเออ
yeah.
โอเค สองคนนี้อาจจะไม่ค่อยพูดนะ เดี๋ยวแต่ว่าบทการลงโทษเราก็คิดไปแล้วนะครับ ว่าถ้าฝั่งเราเป็นฝั่งชนะนะครับ ชนะของในสามเกม ฝั่งเราจะสามารถลงโทษอะไรก็ได้หนึ่งอย่างนะครับ แต่ว่าถ้าฝั่งผมแพ้ของเกมติดกันหรือว่าแพ้ของในสามก่อน ก็จะให้ฝั่งนู้นเป็นฝั่งกำหนดนะครับ ว่าเราจะโดนทำโทษอะไรนะ คือผมก็คิดไปแล้วแหละว่าจะให้เขาพูดภาษาไทยหนึ่งประโยคนะ แต่เรายังไม่บอกนะครับ ว่าจะให้พูดภาษาอะไร เอ้ย จะให้พูดประโยคอะไร ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสองสาม test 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 ฮัลโหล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  Tawan เองได้ยินพี่ปะเนี่ย
ได้
โอเค มาเจอกันที่เดิมนะ ไอไอไอพูดภาษาอังกฤษ <laughs> ให้เขาฟังหน่อยว่าไปเจอกันเอ่อประตูฝั่งท้ายเรือ เออ <laughs> อย่างไรวะน่ะ
โอ้
ว้าว
ฟูสครีม
เป็นน้องเขาไงน้องเขาอะ เองจะมาวนพี่ทำไมวะเอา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 ไปกินเอาไปเอาไป
เออว่ะ
ถอนถอนถอน <laughs> ถอนปิปเปอร์ถอนปิปเปอร์เออปั๊มแต้มปั๊มแต้ม โอเคเราจะให้เวลาหนึ่งนาทีนะในการปั๊มแต้มนะเดี๋ยวเราจะจับเวลานะฮะถ้าเป็นในส่วนของเอ่อสิบห้าสิบสามเมื่อไหร่เราจะมาเจอกันตรงกลางนะครับ โอเคไปเจอกันตรงกลางเลยดีกว่าโอเคมิดเอ่อ I found you เอ่อมิดแบบโอเค โอเคไม่รู้ไม่รู้ว่าเราพูดอะไรแล้วเราพูดมั่วเหมือนกันนะท่านผู้ชมภาษาอังกฤษผมก็ไม่แข็งแรงเหมือนกันนะ <laughs> คนที่พูดภาษาอังกฤษได้เขาไม่ยอมเปิดไมค์นะท่านผู้ชมโอ้โหผมนี่งงจัดเลย เราไม่ไปตู้อื่นแล้ว <laughs> โอเคคราวนี้เรารอนักกีฬาเตรียมตัวกันก่อนแล้วกันนะครับผมนะ โอเคผมมาตอนนี้เราจะเริ่มเกมเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะนับเป็นภาษาอังกฤษสามสองหนึ่งแล้วก็เริ่มเกมนะครับโอเค three two one go โอเคมาครับจ้ะมาจ้ะโอ้ยเขาคือยาเขาปีมาเนี่ยคนคนนี้ชอบโกงผมอยู่ด้วยดิชอบโกงผมอยู่ด้วยดิเอาดิมาดิยังไงอะ eunha เองไงเองไงหล่อเปล่าหล่อเปล่า
โอ้ยตายจะโทษ
อะไรอะไร eunha eunha where you go eunha oh no why you left me why you left me
Because you wanna kill me.
ว้ายแม่มันมันมันเกลียน <laughs> โอ้ดูมันเกลียนดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาว่ะเอาว่ะท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมผมจะโดนเพื่อนตัวเองจุ๊ไข่หน้าแล้วครับผมจะโดนเพื่อนตัวเองจุ๊ไข่หน้าแล้วท่านผู้ชมอ่ะเขาไปไหน อ่ะ eunha no don't let me eunha
รันแลบ
อืมเอาทักทีไหมทักทีไหมทักทีก่อน
เฮ้ยจะโดนเฉยเลย
ไอ้เขา ไอ้บ้าอย่า
แอน
ไอ้ตัวยังตีเราไม่ได้เลย
ขอให้พี่ตีได้ครับ
โอ้โหเองโดนเธอเลิกได้ไงอ่ะมันทีมันใช้น้ำหอมมันกี่ขวดห้าขวดหกขวดเนี่ยใช้อะไรเยอะแยะวะเพื่อน
อีไม่รอดแล้ว
รอดไอ้ต้องช่วย ฉันโดนเพื่อนตัวเองบูลลี่แล้วเนี่ยโอ้โหเอาดิเอาดิเอาดิ ยังไงยังไงเป็นห้า โอ้โหมันโกงจัดไอ้ตัวนี้โอ้โหโอ้โห โอ้ยนะ โอ้ no โอ้ยเกมแรกแพ้ ว่ะโอ้ยเป็นส่วนของเกมแรกนะเราก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ไอ้ <laughs> กวนตีนอะ โอเคผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปต่อแล้วโอ้บางทีเราก็ติดคำกันไป <laughs> โอเคเรามาต่อเกมที่สองนะครับผมเอ่อ ในเกมนี้ผมจะมาเล่นในส่วนของฝั่งเอ่อฝั่ง Survivor หรือว่าฝั่ง Sur เองนะครับ ก็จะให้ Tawan รับบทเป็นฝั่ง Hunter บ้างเพราะว่า Tawan เขาเจอเลือดช็อกครับเมื่อกี้ท่านผู้ชม ถ้าเราแพ้เกมนี้เราจบเลยนะ เราโดนทำโทษนะท่านผู้ชม เราอย่าโยนเกมนะ
พี่ก็ตีไม่โดนเลย
เออ พี่ตีเขาโดนเว้ยแต่เขาแม่งน้ำหอมหกขวดนะมันจะไปสู้ยังไงวะ
Why are we still here? Just to suffer?
น้ำหอมหกขวดนะ โอเคครับผมมาตอนนี้เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับผม เอ็งจุกับยาน่ายาน่าจุนานนะเว้ยเอ้ยทำเป็นเล่นนะกับ eunha ไปเจอกันตรงสถานีหนึ่งส่วนเราเจอกันตรงสถานีสี่ครับผมโอเคเดี๋ยวเราลักไก่เนี่ยลักไก่ดูดิ <laughs> น้องถุงจะไปจันเพื่อนนะ <laughs> ทำไมเอ็งเล่นน้องถุงวะโอ้เก่งจัดมานะครับ
เนี่ยเตรียมเลยเตรียมฟาด
<laughs> มีขี้โกงขี้โกง
ที่ไหนไม่เจอ
เดี๋ยวบังต้นไม้กันนะ <laughs> เราไม่ได้โกงนะเราไม่ได้โกงนะเราเป็นคนดีครับเพื่อนๆเนาะเออเราไม่อยากจะร้องเพลงให้เขาฟังแน่ๆอย่างหนึ่งแล้วเออเราก็ต้องเอาจริงหน่อยครับ Tawan สองนกสองนก <laughs> เก็บนกเก็บนก
เออว่ะ ไม่โดนนะ ร้ายอ่ะ
อะไรอะไรอะไร โอ้โห โอเคเดี๋ยวเอาให้ครบหนึ่งนาทีนะครับเป็นเอ่อสิบห้ายี่สิบหกนะเราจะเริ่มทำการไปเจอกันตรงสะพานนะพี่จ้า เออเนี่ยส่งนกก่อน <laughs> I have two birds <laughs> โอเคผมมาเดี๋ยวเราไปซื้อของกันเลยดีกว่า โอเค I I I found I found you เอ่ออะไรนะสะพานสะพานมันเรียกว่าอะไรแล้ววะ Tawan Tawan
สะพาน
สะพาน
สกายฟอล
ไก่ <laughs> ใช่เหรอ
สกายฟอลนั่นสะพานลอยใช่
โอ้ก็ก็มันก็ถือว่าสะพานลอยเหมือนกันปะ
เมสสกายฟอล
อืมอีไลเหรอเอาไปเอาอันนี้มาแล้วก็มันมีนกของมันอยู่แล้วอ่ะ อย่าหน้าเธอจะต้องหน้าแหกแยกเป็นสามส่วน โอเคไหนไหนอย่าหน้าเขาอยู่ไหนวะ โอเค
นะ
Are you ready?
แวร์ yuhha
เออ yuhha eunha where are you น้ำหมักปลาจริง โอเค three two one go โอ้มาแล้วมาแล้วไหนวะ eunha มันอยู่ไหนของมันวะ ท่านผู้ชม eunha หาย เอา eunha ไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมมีคนมองผมสองคน เฮ้ยผมหา eunha ไม่เจอว่ะโอ้โห เอาว่ะนกสี่ตัวนี้จู้กันเป็นวันนะจริงๆนะ <laughs> eunha อายุเฮีย เอ้ยไอเฮียไอเฮีย I'm here โอ้โอ้ no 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 creeper Huh? <laughs> eunha no เย้ I I have four bird <laughs> ฉันบอกเลยฉันมีนกเยอะมาก โอ้โหโอ้โหผมบอกเลยว่านก นกเพียบ นกเพียบ โอ้โหผมนี่ไม่นกครับผม ผมนี่ไม่นกครับผม ยังไง ยังไงล่ะน้องๆ ยังไง เอาเอาเอาเอ็งอะไรได้ Tawan จุ๊บจุ๊บ โอ้ยเอาว่ะเอาว่ะครับ ดูอะไรอ่ะพี่ไม่เห็นเนี่ย Tawan เนี่ยพี่อยู่กับพี่อยู่คืนห้าเลย โอ้โอ้โอ้ผมกำลังจะตายแล้วไอ้ Tawan เร็ว ไอ้บ้า
โอ้นะวัน
โอ้ เดจาวู Tawan พี่กำลังจะตายแล้วเนี่ย Tawan ไอ้จะมาไล่พี่ทำไมเล่าไอ้ไล่อย่างหน้าดิ เอ็งจะไปฟังไม้เขาดิ โอ้ตายดีกว่าเองอะ
อะไร
แล้วส่องยังไงล่ะมันตามหลังพี่อยู่เนี่ย โอเคผมจ่าดูโอ้ยหน้าเขาอยู่สถานีสี่นู้เองหลงได้ไงวะโอ้โหเองตั้งใจมาโยนเกมด้วย โอเคผมจากที่ดูคลิปไปแล้วนะฮะก็ฝั่งผมเป็นฝั่งพ่ายแพ้นะฮะก็ จะโดนอะไรวะเนี่ย โอเคจากที่เราพ่ายแพ้มานะครับจากเกมนี้ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ Tawan ไม่ได้เรื่อง
เอาพี่ผิดก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกัน
โอ้เองก็จูไปแล้วของพวกขวดใครมาใจจู โอเคผมเดี๋ยวเราจะทำการให้เขาคนนั้นกำหนดการลงโทษมาหนึ่งอย่างนะจากที่ทีมเราเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะครับผมก็ <laughs> ขอเป็นอะไรที่มันแบบไม่น่ากลัวได้ปะ เดี๋ยวเรารอเขาคนนี้เขาเอ่อบอกกันก่อนนะว่าจะมีบทโทษลงโทษอะไรกับพวกเรานะ Tawan ถ้าเขาให้ทำอะไรแปลกๆเราจะทำดีไหม
ตามตาม
ทำอะไรอะอะไรอะทำอะไรอะเออ
ให้ตีกาย
อะไรนะตีลังกาขามตลบ หนังบ้า โอ้โห อะไรอ้าว อิวอ้าวอิวแอล อิทมิวบุกบุกบุกอะไรนะไม อะไรเขาพูดอะไรวะ
ไม่เขาเจ๊ง
อ้าวทำไมมาเจ๊งพร้อมกันหมดเลยวะ อ่าดูแล้วจากการที่ eunha เหมือนไม่จะไปสวรรค์แล้วยันหน้าก็พอๆกันนะไม่ไปสวรรค์กันทั้งคู่นะฮะก็ ลิฟต์ครับผม อะไรไอ้ใจพวกข้าของของไม่ของเมืองไทยไปให้เองหรือไงวะ
Yeah, I can I can.
พี่ไม่รู้อ่ะโอ้ โหจากการลงโทษนะฮะก็ยันนะบอกว่าจะให้เขาพูดบอกว่าพูดอะไรก็ได้สักอย่าง ในอินโดพูดอะไรสักอย่างในอินโดเป็นภาษาหรือว่าเป็นอะไรอะ ต้องถามก่อนดิอืม เดี๋ยวเราแปลก่อนนะเราเรา Google Translate เราไม่ได้เรื่องฮะไม่ยอมเปิดไมค์คุยกับเราฮะ <laughs> ฉัน ควร พูดภาษา นี่ไง Google Translate เราไม่ได้เรื่องเลย Google กลุ่มเราเนี่ยโอ้โหไม่ยอมเปิดไมค์พูดเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องอะดิโอ้โห โอเค I want talk เอ่อ I want talk เอ่อ Indo Indo เอ่อ Indo language โอเค อ่าคำ
โอเค
คำคำอะไรวะต้องต้องบอกประโยคบางประโยค แล้วเราจะพูดว่าอะไรดีวะ
พูดอะไรดีอ่ะ
พูดอะไรดีล่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า
<laughs>
<coughs> อ่ะโอเคจากที่ ที่ผมได้บทสรุปกันแล้วนะครับว่าฝั่งเราจะเป็นฝั่งพ่ายแพ้นะแล้วก็ฝั่งในส่วนของ eunha กับยาน่าบอกว่าให้พูดหนึ่งประโยคอะไรก็ได้ที่เป็นภาษาของภาษาฝั่งอินโดหรือว่าเป็นอินโด lang language นั่นเองนะครับผมก็ถ้าภาษาอังกฤษแบบกากอยู่แล้วก็ไม่ต้องถามภาษาอังกฤษผมก็ไม่ได้แข็งแรงไงแต่ว่าที่คบกับเพื่อนอินโดได้เพราะว่า โชคชะตามันนำมาพากันนะครับ <laughs> บ้าบอโอเคผมมาประโยคที่เราผมจะพูดกับกวันนี่ก็คือเป็นประโยคที่แบบว่าเป็นประโยค basic มากนะฮะก็เป็นประโยคที่มันแปลว่าเออฉันรักคุณ แล้วก็มันจะมีอีกอีกประโยคนึงที่เป็นเป็นฝั่งคำตอบก็คือแบบฉันก็รักคุณนะอะไรประมาณนี้นะครับก็ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นคำว่า I love you อีกฝั่งก็ต้องบอกว่า I love you too อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้เราจะมาพูดเป็นเอ่อภาษาอินโดนีเซียนะครับก็ ถามว่าผมเคยพูดไหมก็ไม่เคยพูดนะ <laughs> พูดอย่างยากเลย <laughs> เฮ้ยผมจดโพยได้ไหมเนี่ยท่านผู้ชมผมจดโพยได้ไหม <laughs> มันอ่านยากอ่ะกวันเองต้องพูดเองพูดตามพี่นะเองพูดเองพูดประโยคเออฉันก็รักคุณเหมือนกันนะเข้าใจปะ
ตลกจัง
เรียกว่าตลกเลย แล้วไอ้ใจพูดว่าอะไรกินข้าวหรือยังมันก็ basic เกิน มามามาโอเคครับผมมาเดี๋ยวเราจะเริ่มพูดภาษาอินโดแล้วนะ โอเคยันนะ are you here eunha are you here เหมือนเหมือนของคนนี้ไปใหม่จะจริงพงไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องถามนะว่าเสียงหายไปไหนนะ ก็มีเสียง Tawan แต่ผมแล้วนะตอนนี้ โอโอเค Are you ready? You can hear me?
Yes, I can hear you.
โอเค Tawan เราจะเริ่มพูดกันแล้วนะ
Yes.
Tawan Tawan เขาเพิ่งอกหักไปเลยนะเดี๋ยวผมผมต้องปลอบใจเขาหน่อย Tawan Tawan
ยา
อาอากูจินตากามุ
Aku cinta kamu juga.
โอ้
อะไร ตลก
โอ้ยตลกอ่ะโอ้โหถ้าเป็นภาษาไทยก็เหมือนที่บอกนะครับ ว่าก็ผมอะไรนะอะไรนะอะไรนะผมชอบคุณนะเออแล้วคุณก็ผมก็ชอบคุณเหมือนกันอย่างนี้นะครับผมก็เออจบไปแล้วฮะจากการบทลงโทษนะฮะก็เขินนิดๆนะ
เกิดอะไรไอ้บ้า
ไอ้ว่าเองไอ้โตจะเป็นเขินอะไร โอเคครับผมว่าใครที่สนใจจะร่วมเล่นสองวีสองเออเอาผมยอมแล้วไม่เอาแล้วคนต่างชาติเนี่ยคุยยากมากเลย แล้วล่ามล่ามภาษาไทยผมก็เอ้ยล่ามภาษาอังกฤษผมก็ไม่ยอมเข้ามาทีเข้ามาก็ไม่ยอมเปิดไมค์ครับผมนะก็ไม่ต้องบอกว่านางชื่ออะไรนะก็นางไม่ยอมเปิดไมค์พูดสักทีโอเค วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะก็ ก็สองวีสองอาจจะลงช้าหน่อยแต่ว่าอาทิตย์หนึ่งจะมีคลิปหนึ่งต่อหนึ่งอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวในครั้งหน้าผมจะชวนใครมาเล่นอีกก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับโอเค วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันครับผมยันนา eunha you can say bye bye ฮัลโหล โอเคครับผม bye bye ครับ bye bye Tawan bye bye เออ bye bye เย่
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals.